ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ในคลิปนี้นะอันนี้ผมแค่จะมารวมช็อต ที่ผมเองนั้นได้ไป PVP กับ 25 ล้านมาเมื่อวานนี้นะครับ โอเค ถ้าใครดูผมไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะผมปะทะ 25 ล้านไปถึง 2 คนนะ แต่อันนี้ผมขอลงแค่คนเดียวก่อนนะครับผม เพราะว่าคือแค่คนเดียวเนี่ยมันก็กินเวลาไปถึงประมาณ 10 นาทีจะได้แล้วมั้ง แล้วไม่ต้องพูดเลยถึงคนที่ 2 ผมสู้นานกว่านั้นอีกครับผม บอกเลยว่า ถ้าช่วยเต็มที่คือน่าจะสัก1 หรือ 2 ชั่วโมงเลย คือมันเป็นการต่อสู้ที่ผมเองนั้นไม่คิดว่ามันจะนานถึงขนาดนี้ครับผมก็เอาเถอะ ก็อย่างน้อยผมเองก็เอาช็อตมาลงก่อนแล้วกัน ส่วนคนที่2เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาลงให้อีกแน่นอนครับผม โอเค ก็ เดี๋ยวผมขอบอกไว้ตามนี้ก่อนเลยนะผมว่าผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะผมคือผมไม่ได้เก่งไม่ได้แบบ pro player อะไรขนาดนั้นนะ คือผมไม่ได้แบบว่าแบบเอ้ยผมมีค่าหัวแค่ 12 ล้านผมสามารถเอาชนะ 25 ล้านได้ คือจะใจเย็นๆก่อนครับผม คือผมนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ย้ำเลยว่าผมไม่ได้เก่งจริง แค่ผมเอาชนะ 25 ล้านได้นี่อาจจะเป็นเพราะว่าความบังเอิญไม่ก็ดวง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะเล่นอะไรบางอย่างทำให้ผมสามารถชนะพวกเขาได้ แต่นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าตัวนั้นชนะเขาด้วยฝีมือจริง โอเค ไปเดี๋ยวไปดูเลยครับผมว่าช็อตที่ผมนั้นได้ไปปะทะกับ 25 ล้านมีอะไรบ้าง ส่วนเรื่องภาพความชัดนี่ผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะ บางทีมันอาจจะ เบลอๆนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็พยายามแล้วนะครับ โอ้ใช้เลโกคุ เลโกคุนี่มันต้องปล่อยไฟก่อน
ใช่
ไฟน่าปล่อยไฟป่ะล่ะพี่
ตอนที่มัน
ฮะ
มันจะมีหลายคอมโบ
พี่เองก็
ไฟน่าปล่อยไฟ
ในโกคุ
นึกว่าอะไรอ่ะใช้พี่เองก็นึกว่าใช้ดาบมิมันนะเพราะเห็นเหมือนไฟนิดนึง
คิดไปเองไอ้เหี้ย มึงดูด้านมันก็รู้พี่ไอ้สัตว์
เออนั่นแหละคิดไปเองแหละรู้
มึงดูด่ามันดิไอ้เหี้ยไม่งยาวบิ๊กมัมอีก
ไม่ต้องพูด พี่รู้
อ่ะ
ปืนติดอะไรเลย
แค่นั้นแหละพี่อยากรู้จังเลย
300 200
25 ล้านนี่ส่วนใหญ่จะมีแต่แคนที่มันธรรมดาธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พวกแกมันไม่ธรรมดาไงพี่
<laughs> ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วป่ะ 25 ล้านทีนึงอ่ะเออ
อุ้ยแรง ต้องแรงเลย
ไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใคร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 เขาก็อยากได้เข้าแคนป่ะ
อืม
ครั้งนี้พี่ยอมลงทุนมาเล่นนะส่วนของชิซุยเลยเพราะว่า25 ล้านนี่พี่ต้องใช้ชิซุยสู้อ่ะมันพี่ถึงจะพอได้ไหว
ไม่สายดาบบอก
เปล่าพี่เล่นสายปืน
สายปืนนะไอ้เหี้ยพี่
เออใส่ปืนที่ตุยเนี่ยนะ
ใช่
เห็นไหมน่ะ
จะสายปืนนะไม่ใช่เรื่องของ สายปืนเหอะ
ไม่ได้ไม่เล่นกับภูอ่ะสายปืนภูก็ได้นะ
มันต้องชิ่งไปไวๆนิดนึง
เอกจัง
ยังไม่โดนอีก
เด็กตัง
โอ้
แล้วครั้งนี้มีคนมาเปิดนี่แตกหมด 2 บาทนะสายปืน
อาศัย เฮ้ยทำไมลายเด้งเยอะจังวะน่ะ พี่ว่าพี่ปิดการแจ้งเตือนด้วยนะ
แต่ปืนสู้ๆตึงๆ
อย่างตึงมากเลยที่ 5M พี่นี่คือพลาดถ้านี่ไงโคตรเจ็บเลย
นี่
โดย skill ของเรโกคุไปนี่โคตรแรง
แรงจริงพี่
แรงชิบเป่งเลยอ่ะเออ
โอ้ยดูผมทำไม
พี่อ้าวพี่ได้ไปเล่นใครวะ
พี่เลี้ยงผม
ไม่ใช่
กำลังยืนดูแบบตึงๆอยู่
เฮ้ย
ตัวที่สีดา จะชุกตัวว่าชู ดา
ร้องเพลงอะไร
ก็ว่า
ก็ไหวแล้ว
ว่า เฮ้ยเต็ม TikTok เลย TikTok นี่เต็มเลย
ก็คือเพลงมันกำลังดังไงเขาก็เลยทำกันเยอะ
ตึง อ่า ขอโทษครับพี่
โคตรแรง
นี่ยิงใส่
เด็กเขาพูดอย่างแรงเลยอะ พี่โดดแค่ skill เดียวเองนะเนี่ยจะปาครึ่งหลอดจะปาครึ่
ไป
งหลอด
เมื่อกี้น้ำขึ้นแล้วนะ ผมไม่อยากสวนนะเดี๋ยวน้องโซฟาผ่าน เอ้ยยังไม่ได้อยากจะสู้หรอ
ขอบคุณมากที่ไม่นั้นไม่ปิง เนี่ยพี่แพ้ไปนานแล้วล่ะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่คนละต้นก็ได้
โอ้ยโคตรเจ็บ
คนละต้นก็ได้
ชื่อแรงเลยอ่ะเออ โคตรแรง บอกแล้วบัฟไม่สำคัญอะไรบัฟโคตรสำคัญเป่งเลย
ทัน โหลโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ก็พี่หลบบ้างหลบหลังไอ้แมนนี่แหละ ให้อีแมนดู ต่อ ต้องหลบหลัง หลบหลังอีแมน
พี่เล่น All Star ไหมงั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปเล่น
นะ
All Star กัน
ดูสิ
ไหนๆก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ใช่ดิคือลองกลับไปเล่นบ้าง
แจกหนังสือด้วยนะครับพี่นายแจกหนังสือด้วย
แน่นอนแน่นอน
จะเข้าไป
พี่ตัวนี้พี่ต้องการมาพี่รีบไปสุ่ม
ก็อะไรอ่ะ
ฮัลโหลพี่ยังไม่มีเงิน
สุ่มเลยไหมพี่เอ้ย150ก็น่าจะได้แล้ว
อ่ะ ไม่มี skill ต่อ เฮ้ย โหวาร์ปแล้วออกไม่ได้ทันก่อน เลือกอยู่ว่าจะใช้ item อะไรดี มันเหมือนค่อยๆตอดไปเรื่อยๆอ่ะ ตาย ไม่อะพี่จะตายเนี่ย เหมือนกับว่าพยายาม save ตัวเองเอาไว้อะ
ต้องซื้อ
เอ้ยชุบหลบได้ หลบเลย
รอพี่ไหนให้ลิงซื้อตก
พี่กำลังสู้ 25M อยู่
อ๋อ
โนรู้ กี่ครั้งแล้วที่พี่โดน เฮ้ยไม่โดน หลบได้ซะงั้น ผมกินนี่นะเพราะว่าอันนี้คือผมสู้25 ล้าน
นาย
อะไรเหรอ
ตีมไปไหนไป
อะไรนะ
ตีมไปไหน
ไม่รู้นะ ไม่ใช่เดี๋ยว
เอ้า
stream ใน ใน YouTube ตอนนี้กำลังสู้25 ล้านอยู่โคตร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 เก่งเลยพี่ โอ้โหฝีมือไม่ธรรมดาเลย เทได้ฟังไม่ออกนะคือเทได้ฟังไม่รู้เลยนะว่าคือถามอะไรแต่หลังๆก็พอเข้าใจแล้ว
ลีเจนบอยใช่ป่ะพี่ชื่อพี่อะ
ใช่
บอยหรือบายบอยใช่ป่ะ
เออบาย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 
บาย
บายอ๋อ
โอ้ยอย่างโหด
เซิร์ฟเซิร์ฟตึง
อะไรก็ได้แต่ 25M นี่คือพี่นี่ไม่กล้าแลกเลย
เข้าไปดูกันไม่ไหนต่อ
อ๋อรู้แล้ว
โอ้ยมามามา
<laughs>
ก็จดมีปัญหา
แล้วคุณนายจะชนะ25 ล้านหรือเปล่า
ตายแน่พี่อะ ไม่เหลือ
มา หรือเปล่า โอเคไม่โดน ไม่โดน
อ๋อ
เอา
อุ้ย เกือบไม่รอด
เอาเรื่องโดนที
ไม่ นึกว่าจะปล่อยแบบเต็มสูตร อีกแล้ว
ทำไมเลือก25 ล้านที่
ใช่ใช่25 ล้าน25 ล้านเนี่ยคนไหนคนไหน
เลือกแค่ไม่รู้ ต้องเห็นนี่เลือกแค่ไม่รู้
เฮ้ยไม่โดนอ่ะ
เพื่อนไม่ได้ตั้งคุณสามารถ
เอ้า เลิกลากเลิกลากเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คุณแม่คุณสามารถ
เฮ้ยโอ้ย ไอ้คิดไปแล้ว เต็มตัวเลย
นี่
เฮ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด โอ้ยไม่พร้อมไม่พร้อมว่ะ อุ้ยเกือบโดนโอ้โห
โอ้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  เกือบลงมาช็อตแล้ว
เกือบโดนมันช็อตได้ไง
มันช็อตแล้ว
โคตรจะอย่างชอบ ไม่
โอ้ หรอ มันแตก โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนตรงไหนแล้วพี่ปล่อย skill ไปมั่ว
ครับ
ไอ้ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับคลิป ที่ผมได้รวมช็อตที่25 ล้านที่ผมนั้นได้ไปสู้25 ล้านมาครับผม ไม่ใช่ว่ารวมช็อตนะแต่น่าจะเป็นการแบบเอาช็อตที่ผมนั้นได้ไป สู้25 ล้านมาลงครับผม โอเค ก็อันนี้ผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาประกาศตัวเองนะผมว่าตัวเองนั้น แบบเอ้ยเราเหนือมากพอที่จะสู้25 ล้านได้อันนี้จริงๆนะผมไม่ได้ประกาศตัวเองอะไรขนาดนั้นนะผม แต่แค่ช่วงนี้ผมเองรู้สึกสิ้นคิดในเรื่องของคอนเทนต์สักเท่าไหร่ครับผมคือไม่ค่อยมีคอนเทนต์ นะ โอเคผมก็เลยเอาอันนี้มาลงแทนนะผมโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมคลิปหน้านี่ผมก็จะเอาไอ้ ว่าเดี๋ยวผมจะเอา25 ล้านคนที่2มาลงเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ
โหลโหลมีใครอยู่ไหม
ไปหนึ่งนะผมเพื่อนทักทำมาแล้วโอเคเจอกันครั้งหน้าผมบ๊ายบายครับ
มีใครอยู่ไหมเนี่ย